สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ เช้าวันอังคารที่ 1 มีนาคม 2565 คริสตศักราช 2022 ครับผมนะครับ ผ่านมาได้ 1 ปีกับอีก 2 เดือนครับกับการที่ออกกำลังกายนะครับผม ได้อะไรได้สุขภาพที่ดี ได้อะไรได้สิ่งเปลี่ยนแปลง มา ครับสรีระร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงอย่างที่เห็นนี่แหละครับ จากที่เราอ้วนๆนะครับ น้ำหนัก 90 กิโลจนปัจจุบันนี้น้ำหนักเหลืออยู่ 62 63 ขึ้นลงอยู่ ขนาดนี้ครับ 60 กิโลเนี่ย จะน้อยไปหน่อยนะครับ ส่วนสูงผม 168 นะครับผม มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งต้องออกกำลังกายทุกวันครับเรามาสร้างกล้ามเนื้อมาสร้าง หน้าท้องพูดภาษาบ้านๆมาสร้างความแข็งแกร่งความแข็งแรง มาสร้างเอ็นท้องครับ ให้เอ็นท้องเนี่ยแข็งแรงนะครับ ด้วยการลุกนั่งซิทอัพนะครับจิกขาเข้ากับขอโทษนะครับ จิกขาเข้ากับขอบ เตียงนอนเรานี่แหละครับ ผมนิ่มๆนะครับผม แล้วก็ลุกนั่งลุกนั่งทำเท่าที่เหนื่อยทำเท่าที่เราทำได้ จะเอามือ ขัดที่ ท้ายทอยอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอามือขัดที่ท้ายทอยหรือภาษาบ้านๆภาษาอีสานว่าเอามือขัดตะงอนเนี่ยครับท้ายทอยนะครับเอามือขัดท้ายทอย แล้วก็ลุกนั่งยกตัวอย่างครับ ผมอย่างนี้ครับ นะครับ แล้วก็จิกขา แน่นๆ เก่งหน้าท้องลุกนั่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เอามือขัดท้ายทอยเนี่ยอาจจะลุก ยากหน่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันต้อง เก่งหน้าท้อง เป็นอย่างมากครับ อย่างนี้นะครับ ทำทุกวันนะครับ ทำวันละ 50 ครั้ง ไม่ใช่ 50 ครั้งครับ5 ถึง 10 ครั้ง หรือ 20 ครั้ง ก็ได้ หรือทำได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ อย่างนี้ครับ ทีนี้นะครับ เราไม่ต้องขัดก็ได้นะครับ เราก็เหยียดมือตรงๆ แล้วดึงตัวขึ้นมานะครับ อย่างนี้ครับ ลุกง่ายอย่างนี้ครับ สบายชิว นะครับ คล้ายๆกับมือเราเป็นแรงเหวี่ยงช่วยดันตัวเราขึ้นมานะครับ แต่เน้นเก่งหน้าท้องหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเชื่อเลยว่า หลายคนหลายท่านทำไม่ได้ คนที่มีหุ่น ท้วมๆ ก็ไม่เสมอไปครับ ถ้าคนแข็งแรงเขาทำได้เสมอครับผม แต่ว่าถ้าทำเป็นประจำเนี่ยมันจะสลาย ไขมัน ไม่ว่าแต่หน้าท้องครับทุกสัดส่วนแล้วครับ ถ้าเหงื่อออกแล้วเนี่ยไขมันเราสลายออกมาแล้วครับผมอย่างนี้ครับ จะลุกง่ายหน่อยนะครับผมอย่างนี้ นะครับ มาเล่าสู่กันฟังครับ ถ้าง่ายๆทำที่บ้านออกกำลังกายที่บ้านครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเงินทองวันที่ 1 มีนาคมนะครับร่ำรวยร่ำรวยสาธุสวัสดีครับ